ใจผมตอนนี้ยังไม่อยากแบบ ไม่อยากให้คนคนในแก๊งแหลมอะเดี๋ยวมันแหลมแล้วมันจะแบบโปรเทคมันจะหลุดเอาอะ
ผมจะสัญญาผมจะไม่แหลมอ่ะไอ้ที่โมงนอนเป็นคนปะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เนี่ยเนี่ยผมชอบแบบผมชอบทรงแบบเนี้ย
แบบไหนอะ
เนี่ยทรงแบบตรงหน้าผมเนี่ยผมเห็นแล้วรู้สึกแบบเพชรในตมอะ ผมเห็นแล้วผมรู้สึกมีความเป็นเพชรในตมอะ ผมไม่รู้จักเหมือนกัน
โอ้ยโอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห
ของเพลงโชว์เลยอะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห ตกแน่ผมตกแน่
เป็นไรครับน้องชายพี่
ครับพี่ชายผม
君の虜になってしまえばきっと
ทำไรอ่ะ
มันมันมีคันนึงไม่ใช่รถของแลนเรา
ปล่อยไปเถอะ
เฮ้ยมันจะได้รู้พี่ว่าใครใหญ่
เฮ้ยปล่อยปล่อยไปเถอะไม่ต้องไปทำ ปล่อยใจใจผมตอนนี้ยังไม่อยากแบบ ไม่อยากให้คนคนในแก๊งแหลมอะมันแหลมแล้วมันจะแบบโปรเทคมันจะหลุดเอาอะ
ผมจะสัญญาผมจะไม่แหลมไอ้ที่โมงนอนเป็นคนอะไรปะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เนี่ยเนี่ยผมชอบแบบผมชอบทรงแบบเนี้ย
แบบไหนอะ
เนี่ยทรงแบบตรงหน้าผมเนี่ยผมเห็นแล้วผมรู้สึกมีความเป็นเพชรในตมอะ
ใครอะ
ผมไม่รู้จักเหมือนกัน
โอ้ย
เฮ้ยโอ้โห
ปั๊มเพลงโชว์
ทั้งชีวิตผมไม่มีอะไรเลยนะเว้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหพี่แจ็คกี้ไหมเนี่ย
ตะกี้ไม้บูดอะ ขออาหารหน่อยครับ
ได้ครับได้
เปิด
ยอดเซ็กซี่นะครับ
เซตยอดสุดต่อ
ต้มยำกุ้งนะครับ
เอา
ให้วิญญาณ
<laughs>
ตามมาด้วยวะอย่าไปไม่รู้ทำอะไรด้วย
ไฮเอ็นลุม
พุ่งแล้วบัดพุ่ง
โอ้ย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 แล้วกูตายเฮีย พี่ชายผม
ไม่ใช่พี่ เดี๋ยวพี่ไปส่งนั้นโรงพยาบาลครับน้องชายพี่เขาเล่นน้องชายเราตาย
โอ้พี่ คุณทำผมดีมันเล็ดอ่ะใครอ่ะใครเลี้ยนอ่ะ
จอน แล้วเขาเล่นน้องชายผมตายเกิน กูจะเลือก
วงนัวหน้าต่อนอ
น่าสอนเนาะ
วงนัวหน้าโรงพยาบาล วงนัววงนัว
นี่เจมาสับปะเลอ
เอ็นไม่ปล่อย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 
เป็นไงเจมาสับปะเลอ ปล่อยคนอุ้มศพด้วยสับปะเลอแค่ละ
กูเปิดด้วย
การมือตีกัน
คุณคุณหมอครับคุณหมอครับ
คุณบอก
อันนี้จะดูดโดนก้านแหละไอ้เงี้ย
เมื่อกี้ว่าอะไรนะ เมื่อกี้ ขอมาคุณหมอ
ใส่ใส่บินใส่บินไปยังอ่ะ
ใส่บินไปแล้วครับผม
อ๋อผมผมจะบอกว่าชุบฟรีได้ไหม
ไม่ทันแล้วครับผม
หนึ่งบาท
ใส่บีบอกไม่พอเซ
หมอใหม่ใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับผม
เฮ้ยหมอออกออกหมอ
ใช่ครับ
ผมดีกว่าจะจนกว่าเดิม
หมอชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อวีครับผม
อ๋อวีวี
ใช่ครับผมวีวีก็ได้
กีกีวีดีกว่า
ผมผมมองเห็นความเป็นเพชรอะครับหมอ
ครับผม
พี่พี่ฟังก่อน
ครับคุณหมอ
ครับ
คุณหมอมีความเป็น boxing สูงมากเลยผมชอบ
ผมนะ
ใช่ครับผมมองเห็นเพชรในตมอะเนี่ยเนี่ยเห็นสายไอ้สายสายวัดชีพจรเนี่ยคือผมมองเห็นผมผมมองเห็นแล้วมันเป็นความแบบ คือคุณหมอได้ถือไม้ถือปากหลามคือ
ไอ้เหี้ยแม่งมุก
เนี่ย
มุกผมเลย
มองเห็นความเป็นเพชร
ไปเถอะพี่เพชรเขาไม่ไม่ครบใส่เรา
แบบผมพูดตรงๆอ่ะ ดูดังแบบบ่อบัวน้ำลึกยี่สิบเมตร
เย้
คุณหมอเป็นเพชรที่เป็นชาวนาดำข้าวอะไรแบบนี้
เย้
ไปเหยียบ
ชาวนาดำข้าว
ไปดำข้าวในน้ำยี่สิบเมตร
นาทีสามเมตรพี่ก็ตายแล้ว
มันมันต้องปลูกเอ้าพูดถามว่าหมอไม่ฟังเลย เยอะ
ดำข้าวยี่สิบเมตร